บอกว่าค่าไฟถูกมาก
ถูก
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สองหมื่นนิดๆตีมอเตอร์สี่ตัวตีควงกลับ
แล้วขนาดปล่อยกุ้งเนี่ย อ่าเฟืองกลับนะ
ควงกลับ ควงกลับเหมือนควงกลับหมดเลยนี่ควงกลับมุมอ่า
เออ อ๋อค่ะ
หมอวัดเอ็มไม่เกิน สี่จุดห้า
แล้วปล่อยแน่นเท่าไหร่อ่ะ
ปล่อยก็เหมือนนั่นแหละน้อยน้อยกว่านี้น้อยน้อยหน่อยเหมือนบ่อนี้ก็ปล่อยสักสี่แสนประมาณ
อืม ค่ะ
อันนี้ประมาณสามไร่ก็สี่แสนบ่อโน้นประมาณสามแสนห้า
อืม
สองจุดแปดไร่
ค่ะค่ะก็อัตราก็ใกล้เคียงกันแต่น้อยกว่าหน่อย
ใกล้เคียงกันอ่า
อ่าแต่เลี้ยงอันไหนดีกว่าอันนู้นต้นทุนต่ำ
อันนู้นได้กำไรเยอะ
อ้าวเหรอ
<laughs>
ทำไมอ่ะต้นทุนต่ำเหรอ
ตาม
อืม
ก็ควายก็ควายน้อย
อ่า
อ่า อ่า เอฟ ซี อาร์ ออกมาดีใช่ไหม
ค่ะ
ก็ของก็ลงน้อยน้ำมันขาวมันลงอะไรปนพวกปนเมนพวกนี้ลงอะไรกล้า
อืม ค่ะ
ไม่ลงอะไรมาก
อ่า
เออลด
น้ำขาวเลย
น้ำขาวนี่น้ำขาวข้นเลย
อ่าค่ะปกติเราเลี้ยงมันจะต้องน้ำเขียวๆนะ
ข้นข้น มันข้นกับขี้ขาวมันก็เป็นด้วย
อ้าวเหรอ
อืมโอกาสเป็นมันไม่ค่อยเป็น
นี่นี่ถ้าคุณน้องไปดูน้องโอ้จะจะจะแปลกประหลาดมากเลย
ถ้าเขียวเป็น
พี่ก็ยังนึกว่าอย่างนี้เลี้ยงได้ด้วยเหรอพี่ไปยกยอ
ไม่เขาเลี้ยงได้เยอะมันจะเรา
แล้วก็เลี้ยงได้เยอะด้วยนะ
คนอื่นก็เลี้ยงได้อื่นเลยปากปนังก็เลี้ยงได้อยู่
ตรงนั้นน่ะเหรอ อืมเขาก็เลี้ยงแบบเนี้ยนะ
สูตรน้ำขาวอ่ะพี่ที่พี่จานลงคลิปอ่ะเออ
สูตรน้ำขาวเหรอ
เออน้ำขาวน้ำข้น
ทำยังไงนะไหนบอกส่วนไหน
กุ้งมันง่ายมันคุยเลย
อ่าฮะ
ปล่อยกุ้งให้มันคุย
แล้วน้ำมันก็ขาวอะนะ
มันขาวกันเอง
อืมสูตรลุงชัน
เวลามัน เวลามากินเยอะๆแล้วมันไม่ตำตาจากเขียวโฮดมันตะวันมันก็คุยขึ้นมา
ให้น้ำมันขาว
มันขาวมันก็คุยเอง
มันขาวจากอะไร
กุ้งเลยหดอาหารไปเลย
ตะกอนหรือเปล่า หืมขี้ดินเหรอ
เออที่ดิน
อืม
อดอาหารไปเลยมันก็คุย
อืม
ตะกอนดิน
อ่า ค่ะก็ช่วยบำบัดพื้น
เออวัดพื้น
อ่าอย่างนั้นเราใช้นี่ไม่ดีเหรอโซ่ลาก
ไม่ปใหญ่ไม่ไม่ลากไม่ได้แล้ว มันเข้าเหือก
อ๋อกุ้งใหญ่ละอันนู้นกุ้งเท่าไหร่อ่ะพี่
อันนู้นหลุดร้อยแล้วตอนนี้
กี่วันแล้ว
กุ้งไซกว้าด้วยมันมันจะมาบ่อยแน่นรอบรอบนี้เป็น
อืม
หลายสอบแล้วเกือบสิบสอบแล้ว
ค่ะค่ะ แม่เสียดายนะมันอยู่ไกล
อยู่ไกลต้องมีสะพานข้ามไป
อ่า
เอาตรงนี้แหละ
ค่ะก็สรุปแบบนี้แนวทางการเลี้ยงเนี่ยมีหลากหลายมาก
อืมเหมือนไปดูคนอื่นผมไม่ใช่เรียนทางด้านนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมจบวิศวกรรมเครื่องกลมา
อืม
ก็ไปดูเพื่อนหมด ดูเพื่อนมาลอกแบบเรามาปรับปรุงกับตัวเองนะ
ค่ะ แบบไหนที่คิดว่าเลี้ยงแล้วเลี้ยงง่ายแล้วก็ได้กำไรมากสุด
เออง่าย อันนั้นกำไรบ่อบ่อตอนเมื่อก่อนนะบ่อปีมันเคยได้เยอะนะ
ค่ะ
ตอนนี้มันมันมีโรคมากอะไรต้องต้องต้องน้ำต้องเยอะ
อืม
ตอนนี้บ่อดินมันก็ได้ในแต่แต่ละแวกบ้านเขาได้เยอะแล้วก็ปรับตัวเองมา
อืม
พอเราเป็นไปซื้อกุ้งเราไปเห็นเพื่อน ไปจับไปประมูลกุ้งไปเห็นเขาเขาเลี้ยงไงถามเขาหมดเลย
อืม
ไอ้ที่เขาเลี้ยงได้จะไปถามไปเจาะจงเขาหมด
ค่ะ
เราได้เปรียบหน่อยเราเป็นเป
อืม
ไปประมูลทุกวันเห็นเขาใช่ไหมเห็นเขาเขาเลี้ยงแนวทางในได้แล้วก็ปรับเอามาใช้ตัวเอง
อืมค่ะ อืม
แต่ตอนนี้แค่เริ่มขี้ขาวเยอะ
ค่ะ
เริ่มสะดุดกันเยอะ ผมก็สะดุดเยอะ
อืม ค่ะแล้วแก้ยังไงอะคะเรา
ไม่ใช่น้อย ตอนนี้ถ้ามันไม่ไปก็จับเลย
อืม
ไม่เกินสามห้าวันเนี่ยสามกับถึงห้าวันเนี่ยแหละก็ต้องจับพอมันไปลากไปต่อโอกาสขาดทุนเยอะขาดทุนเยอะ
อืม ไม่คุ้มนะ ค่ะค่ะ
อืม
ก็ลักษณะแบบนี้นะคะช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้มีแนวทางในการดูแลน้ำดูแลกุ้งยังไงคะพี่
นอนร้อนน้ำต้องเนี่ยออกซิเจนสำคัญกลางวันต้องอย่าหยุด ถ้าหยุดตีน้ำอ่ะกลัวน้ำจะนิ่งอุณหภูมิจะร้อนใช่ไหม
อืมค่ะ
เออต้องตีน้ำกราวน้ำมันอยู่
น้ำนี่สูงขนาดไหนคะพี่
ออกก็ต้องช่วยมัน
น้ำสูงขนาดไหนคะ
สูงให้มากก่อนนี่นี่ก็สูงเยอะนะ
อืม
ต้องประมาณเมตรแปดนะของผมอ่ะ
ประมาณเท่าไหร่นะพี่ อุ้ยเมตรแปดเลยนะ
อืม
อ่า
เมตรแปด
ค่ะค่ะ
น้ำตื้นมัน ร้อน กุ้งมันตะคริวอ่ะอันนี้มันไม่เป็นตะคริวอ่ะ
อืม อืมค่ะก็คงได้ไทยเอ็กตร้าพลัสช่วยเยอะ
อืมช่วยเยอะ
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่มารู้จักพี่ยาก็ช่วยมาเยอะ
อืมค่ะ
ประทับใจอะไรไทยตาม
ผมชอบกุ้งที่มัน ยกยอไม่เป็นตะคริว ถ้าเป็นตะคริว
อืม
กล้ามเนื้อก็เสียไอ้อื่นก็มาหมด
อืม
หมายถึงโรคหรือว่าอะไร
ไอ้มาหมดแหละ กุ้งไม่ใสคือกูตะคริวแล้วมันไม่ใสอยู่แล้ว
อืม
อืม
มันไม่ใส
ก็ลงมือลงมือเตรียมตายได้เลยถ้าตะคริว
อ่าเหมือนเรายกยอแล้วกุ้งนอนแข็งอยู่นะไม่บายใจแล้ว
อืมค่ะ
อืม
เออ
อ่าใช่
กุ้งซีดๆอะไรนะกุ้งไม่ดีแล้ว
อืม
ทุกอย่างไปตรวจก็มีไม่
แต่อันนี้เขายังดูตัวใสแล้วก็เปลือกแข็งมากเลย
ใสใสเปลือกแข็ง
เมื่อกี้ในคลิปแรกที่เราทำไปนะก็ดูน้องก็จับกุ้งดูเปลือกแข็งมากเลย
อืม
อืมลอกคราบดีไหมคะแบบนี้
ลอกดี
อืม
ปกติลอกปกติ
เวลาพี่ดูดนี่มีมีตัวร่วงไหม
ค่ะ
มีไม่ค่อยมีช่วงนี้
ค่ะ
ลูกพี่
ค่ะพี่ยาคะของ
เนี่ยกิ๊กกิ๊ก
อ๋อจะรับสายก็ที่สำคัญนะคะพอเวลาน้องรู้มาว่าพอเวลาใช้ไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสเวลาลอกคราบมันลอกทั้งเปลือกเลยลอกทั้งตัวเลย
ลอกทั้งตัว
อ่ามันเป็นยังไงอะคะ
ไปดูด ไปดูดมา
มันต่างกันยังไง
มันเหลือแต่คราบเนี่ยเป็นนี่ที่ดูด
อืม
เหลือแต่คราบกองคราบ
ค่ะ
หมายถึงกุ้งสมดุลสมบูรณ์
อืมอืมคราบ
อืมค่ะก็มันจะลอกทั้งตัวไม่ได้ลอกแบบขาดขาด
ไม่ไม่ไม่เป็นเดมดีดดีดหมดเลยสังเกตกุ้งมันลอยกินจะเห็นเลย
อะไรแบบนั้น อืม ค่ะ
จะเห็นเวลาดูดดีเลยกุ้งจะลอยกินใช่ไหมเราจะเห็นกุ้งจังหวะลอยกินมันจะเห็นมันดีดลอกคราบอ่ะมันจะหลุดไปทั้งตัวเลย
อ่า อืม อืมค่ะก็อย่างนั้น
ครับ แต่ว่ามันจะลอกกลางคืนพวกนี้กลางวันจะมีบ้างจะหลงหลงอยู่ตอนเช้าแต่เราสังเกตดูอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะค่ะในระบบการเลี้ยงที่เราเลี้ยงแบบหนาแน่นแล้วก็ต้องย้ายบ่อแบบนี้นะคะกับการปล่อยบางๆแบบนู้น บ่อเอ้ยปล่อยแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อืมสองแบบของผม
ในโซนแบบนู้นอ่าพี่ว่าอันนู้นได้กำไรเยอะกว่า
ไอ้นู้นได้เยอะกว่า
ได้กำไรเยอะกว่าเพราะว่าต้นทุนต่ำกว่า
ต้นทุนต่ำกว่า
อืมค่ะ
แบบวิถีชาวบ้านต้นทุนต่ำกว่าเยอะ
อืม
อืม
เลี้ยงแบบนี้ไม่ต้องใช้อะไรเลย
เออไม่ต้องใช้ชาวบ้านที่เขาจับก็ลงทุนกันน้อยก็ได้เยอะ แล้วเราไปจับลูกค้าก็ได้เยอะเราพูดได้เราก็ลงทุนตอนนี้พยายามปรับไปได้
อืม
ปีต้องปรับตัวเองให้ได้ลดต้นทุนที่สุด
ค่ะ ค่ะลดต้นทุนอะไรบ้างอย่างเช่นขาว
ใช่ไหม ไฟคว้าเนี่ยเนี่ยเดโอดีโอนี่แหละเออไฟคว้าของเวชภัณฑ์นี่ลงลงลงไม่ต้องมั่วหลายตัวหรอกลงสักตัวนึง
เออ อืม
ใช่ไหมเหมือนโปรนิเมนต์แล้วก็ประหยัดอันนี้ก็ลงสองอย่างนี่ผมลงสองอย่างโปรนิเมนต์กับออกนั่นแหละก็พยายามลดไป
ค่ะ ค่ะใน
บางบ่อความก็ลงตัวไหนตัวนั้นไปเลยลงเหมือนความไหนก็ตัวไหน
สำคัญ
ลงสักตัวไป
อืม ค่ะ
แต่สำคัญก็คือทุกบ่อมีไทยต้าพัดหมด
เนี่ยมีทุกบ่อ
อืมค่ะ
เวลา
มั่นใจมากพี่
บางตัวอื่นก็แคลเซียมคลอไรด์ไม่มีนะไม่เซียมพวกนี้ไม่ใช่
อืมค่ะก็ใน
ไม่ใช่
โรงอาหารนี่ไม่มีอะไรเลย ค่ะไม่มีอะไรเลยมีแต่
มีแต่แรกปูนซีเมนต์
อาหาร แล้วก็ปูนซีเมนต์
อาหาร เออ
ค่ะแล้วก็เออ
นั่นแหละ เวลามันเปลือกนิ่มจริงๆอ่ะ เราก็ไหว้ก็เปลือกแข็งก็มาเสริมเคยว่ากัน
อืมค่ะ
เออมันมัน
เปลือกนิ่มจริงเนาะ
น้อยน้อยโอกาสกุ้งแน่นๆนั่นแหละ กุ้งแน่นๆโลกคราบพร้อมกัน
อืม
ใช่ไหม
มีบ้าง
มันจะดึงเปียดพร้อมๆกัน ตอนนี้มันไม่มีปัญหากุ้งเล็กอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ
มันจะมีปัญหาช่วงอายุสองเดือนครึ่งกุ้งปริมาณประมาณออกซิเจนมันไม่พออ่ะนะ
อืม อืมค่ะ
มันจะลอกคราบพร้อมกันเวลาในวันพระเพราะนั้น
อืมค่ะก็มีไทยเอ็กซ์ตร้าพลัสมี
อืม
มีออกซิเจนก็
ปูนซีเมนต์ อ่ามีผลิตภัณฑ์
เออ
อ่าค่ะเดี๋ยวเดินดูให้
ก็ ไอ้น้ำหมักก็ใช้สับปะรดเหมือนกันหมอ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 
ทิ้งอยู่